กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปสุโมเจ้าดาวดากนะครับผม มื้อนี้มาพอกับทีมงานผู้ใหญ่บ้านไต้หวันนะครับผมหลังจากห่างหายพี่น้องไปหลายเดือนนะครับผมด้วยผลกระทบจากโควิดนะครับบ่ได้เฮ็ดคลิปให้สู้พี่สู้น้องเบิ่งนะครับผม มื้อนี้ทีมงานว่างๆนะครับผมโอ้กับบ่ค่อยมี เริ่มเป็นฤดู ทำมาหากินแล้วพี่น้อง มื้อนี้มากับ พานโองพานหนึ่งพานต่อมนะครับผมนครพนมส่งเข้าประกวดนะครับผมและก็หนองบัวลำพู แล้วก็ทั้งโนนสมบูรณ์โคราชนะครับผม <laughs> ผู้ใหญ่บ้านไต้หวันอยู่สารคามเด้อพี่น้องเด้อ ชัยภูมิติว่าเป็นหนองบัวลำพูติ มือกล้องประมาพี่น้องมือนี้ได้ลงมือเองนะครับผมลงมือถ่ายเอง นะครับมาหาปลาตะเพียนพี่น้องมือนี้ อันนั้นพันนั้นมาจากดอยนะครับ อาขาเพื่อน
เปิดเพลงยังไงเสียงหัวตำรวจ ดึงขึ้นไปถึงโคกกันพี่เจ้าน่ะ
นี่ครับผมได้ผลงาน ได้สอบหนึ่งนะครับผมมีแต่ปลาตะเพียนพี่น้อง มันเรียนอยู่ได้มันก็เรียนเรื่อยเด้
เลี้ยนยกขึ้นสูงยกขึ้นสูง
<laughs> พานจากโนนสมบูรณ์นะครับผม
พันกล้อง
นี่นะครับผม กับทีมงานมากินข้าวปลาพี่น้องมั้ย พานหนึ่งนะครับผมนครพนมทรงขบวชพานองค์นะครับจากพนมสมบูรณ์โคราชนะครับผม ใส่ละพานต่อมดิ อันนี้ มาจากอาคานะครับผมฮอตสึก นะครับผมมากินข้าวปลาพี่น้องปิ่งปลามันมัน ล้มอวยแล้วพี่น้องออกพรรษาปลาก็เริ่มมันนะครับผมเขาไม่ปลามันพี่น้องตามคำโบราณเพิ่นเว้าไว้นะครับผม ชมบรรยากาศนะครับผม ชมบรรยากาศนะครับผม พอครัวเฮา ส่งตรงจากจางหัวนะครับผมผลมันหยาบๆพี่น้อง
เอาน้ำมันไผ่ว่าย่อยลงไป สวัสดีครับ
อันนี้จากชัยภูมิ
ครับครับสวัสดีครับ โอ้ เสียดังไฟผิดหม่อง
มันนั่นเป็นซอกเนาะลมมันกับเป่าควันออกมาพี่
โอ้เอฟเฟกต์หลายเด้อพี่น้องเด้อเสียบตาบ่เด้อ
มาพี่น้องครับพี่น้องครับ
สิ่งที่ขาดบ่ได้นะครับผมพานโอ่งนะครับผมยาคาเซีย
ยาขาเสียยาอายุอายุวัฒนะ
อันนี้ได้ไหมนัง
น้ำน้ำ อันนี้คือกันครับนั่น
วิ
<laughs> เต็มอม
โอ้ยเบาเบาเบา
โบกเศร้าติ
โอ้ รสหวานรับประทานง่าย
ออกพรรษาเลยทันทีแหละครับพี่น้องเอ้ย
นี่นะครับลมอวยออกพรรษาเขาไม่ปลามัน ตาม อีสานเป็นผ้าบอกผ้าวานะครับผม นี่นะครับผม ลูกอีสานในต่างแดนพี่น้องเฮ็ดตัวเจ้าของไปเพราะบ่คิดฮอดบ้านนะครับผม อืมเว้าไปสำหรับพี่น้องเอ้ยคันบ่เว้าก็บ่ได้หัวคันบ่ได้ผัวก็บ่ได้เสื่องนะครับผม
ชวด
ไว้รุ่นฉีกกระตือกนะครับผมทีมงาน มันมันเลยพี่น้องปลาเบิ่งไกลๆนะครับผม ทีมงานบางส่วนก็เฮ็ดงานพี่น้องบ่มีโอกาสได้ถ่ายพร้อมกันเบิดทุกคนจักเที่ย เป็นกระปิดกระปล่อยมาแต่ละสองสามคน นี่พี่น้อง
ปนินว่านเอาเหลือ
นี่นะครับเบิ่งผลงานมื้อนี้นะครับผมเอาไปพอได้สู้พี่สู้น้องกินนะครับผมบ่เอาไปหลายนะครับมีแต่ปลาตะเพียนพี่น้อง เบิ่งตะพานรถพี่น้องเบิ่งการแต่งตัวรถ มาหาปลา เออ สบายใจ
บายจ้า
ควันหอมๆนะครับผมบรรยากาศ ลูกอีสานในต่างแดนนะครับผมเบิ่งพี่น้องปลานี่งามดิ
เขาก็สูงมาเสียบ มาจับถุงเลยนะ เพลงเสียงเพลงวัน